กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงปริตาภูนาเมือง กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงชันนันเสนาลากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงรัติการพระเกตกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนชุมชนบ้านท่าสะอาด
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง
สร้างสรรค์แพรวาสวยด้วย จี เอส พี Create Beautiful แพรวา with the Geometer SketchUp Program
ลวดลายผ้าแพรวาเป็นมรดกของครอบครัวภูไทย แต่ละครัวเรือนจะมีผ้าแซวซึ่งเป็นผ้าไหมพื้นสีขาวขนาด ยี่สิบคูณสามสิบเซนติเมตร การทอผ้าแพรวาจะดูลวดลายตามต้นแบบในผ้าแซว การจัดวางลายใดตรงส่วนไหนหรือใช้สีอะไรขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ทอค่ะ จะสังเกตเห็นว่าการทอผ้าแพรวาตามแบบผ้าแซวทำให้ลายที่เกิดขึ้นนั้น ไม่สวยงามไม่สมดุลและไม่เท่ากัน พวกเราจึงได้นำคณิตศาสตร์ผสมผสานภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยนำเอาความรู้เรื่องรูปเรขาคณิตการแปลงทางเรขาคณิต และโปรแกรม จี เอส พี มาออกแบบผังลายทำให้ได้ลวดลายที่สวยงามสมบูรณ์และสมดุลมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อนำความรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องรูปเรขาคณิต การแปลงทางเรขาคณิต และโปรแกรม จี เอส พี มาใช้ในการออกแบบผังลาย สอง เพื่อทอผ้าลายแพรวาให้เกิดความสวยงาม โดยที่เราจะใช้ผังลายที่เราออกแบบจากโปรแกรม จี เอส พี ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ด้ายประดิษฐ์ สอง ฟืม สาม กี่ทอผ้า สี่ กระสวย ห้า ไม้เกาะอยู่ขนเม่น และ หก หลาค่ะ
ค่ะเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง รูปเรขาคณิต สอง การแปลงทางเรขาคณิต สาม โปรแกรม จี เอส พี และ สี่ แกนสมมาตรค่ะ
ค่ะ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง การนำความรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องรูปเรขาคณิต การแปลงทางเรขาคณิต และโปรแกรม จี เอส พี มาประยุกต์ในการออกแบบผังลายผ้าแพรวาทำให้ผ้าแพรวามีความสวยงาม ประณีต และสมดุลค่ะ ได้สี่ลายคือ หนึ่ง ลายประกายดาว สอง ลายดาวกระจาย สาม ลายดอกหางนกยูง และ สี่ ลายดอกแก้วค่ะ
ค่ะประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงาน หนึ่ง สามารถทอผ้าแพรวาได้ สอง มีความรู้ความเข้าใจเรื่องรูปเรขาคณิต การแปลงทางเรขาคณิตมากยิ่งขึ้น สาม มีทักษะในการใช้โปรแกรม จี เอส พี ซึ่งเป็นโปรแกรมทางคณิตศาสตร์ สี่ นำความรู้ไปใช้ในการออกแบบผังลายให้มีความแปลกใหม่สวยงามและสร้างสรรค์ และ ห้า เห็นคุณค่าของคณิตศาสตร์ที่สอดแทรกอยู่ในชีวิตประจำวันและวัฒนธรรมไทยค่ะ ค่ะลายประกายดาวผังลายประกายดาวได้นำรูปเรขาคณิตที่มาใช้ในการออกแบบนั่นก็คือ รูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ และลายประกายดาวยังใช้ในเรื่องของการสะท้อนมาช่วยอีก ยกตัวอย่างเช่นแถวที่ สามสิบเก้าถึงเจ็ดสิบห้า หลักที่หนึ่งถึงสี่สิบห้า เกิดจากการสะท้อนของแถวที่หนึ่งถึงสามสิบเจ็ด หลักที่หนึ่งถึงสี่สิบห้า ค่ะ โดยมีแถวที่ สามสิบแปด เป็นแกนสมมาตรค่ะ
ค่ะลายดาวกระจาย รูปเรขาคณิตที่นำมาใช้ออกแบบผังลายดาวกระจายคือ รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และรูปแปดเหลี่ยมค่ะ ค่ะ จากตารางแสดงจำนวนแถวและหลักของลายดาวกระจาย สังเกตได้ว่าช่องสีชมพูแถวที่หนึ่งถึงสามหลักที่ สิบสองถึงสิบหก เกิดจากการเลื่อนขนานของแถวที่หนึ่งถึงสามหลักที่สองถึงหกโดยเวกเตอร์ลบสิบ ศูนย์ ลบสิบ เกิดจากการเลื่อนขนานตามแนวแกน x ไปทางด้านซ้าย สิบ ช่อง และ ศูนย์ เกิดจากค่า y ที่ไม่มีการเลื่อนขนานขึ้นด้านบนหรือด้านล่างค่ะ ค่ะ และลายดาวกระจายเกิดจากการสะท้อนดังนี้ แถวที่ สามสิบสามถึงหกสิบสาม หลักที่หนึ่งถึงสี่สิบเอ็ด เกิดจากการสะท้อนของแถวที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด หลักที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่ โดยมีแถวที่ สามสิบสอง เป็นแกนสมมาตรค่ะ
ค่ะลายหางนกยูงรูปเรขาคณิตที่นำมาใช้ในการออกแบบลายหางนกยูงคือ รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปหกเหลี่ยมค่ะ จากตารางการขึ้นเส้นด้ายของลายหางนกยูงจะเห็นได้ว่าช่องสีชมพูแถวที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ หลักที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เกิดจากการเลื่อนขนานของช่องสีชมพู แถวที่ สิบสี่ถึงสิบห้า หลักที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า โดยเวกเตอร์ ห้า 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 หมายถึงการเลื่อนขนานไปทางด้านขวาตามแนวแกน x ห้า ช่อง ห้า หมายถึงการเลื่อนขนานขึ้นไปด้านบนตามแนวแกน y ห้า ช่องค่ะ ลายหางนกยูงเกิดจากการสะท้อนดังนี้ แถวที่ หนึ่งถึงสามสิบแปด หลักที่ สามสิบถึงห้าสิบเจ็ด เกิดจากการสะท้อนของแถวที่ หนึ่งถึงสามสิบแปด หลักที่ หนึ่งถึงยี่สิบแปด โดยมีหลักที่ ยี่สิบเก้า เป็นแกนสมมาตรค่ะ
ค่ะ ลายดอกแก้ว รูปเรขาคณิตที่นำมาใช้ในการออกแบบผังลายดอกแก้วคือ รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ ค่ะ จากตารางแสดงจำนวนแถวและหลักของลายดอกแก้วจะสังเกตได้ว่า ช่องสีเหลืองแถวที่หกถึงแปด หลักที่ห้าถึงเจ็ด เกิดจากการเลื่อนขนานของแถวที่สามถึงห้า หลักที่สองถึงสี่ โดยเวกเตอร์ลบสาม สาม ลบสาม เกิดจากการเลื่อนขนานตามแนวแกน x ไปทางด้านซ้ายสามช่อง และสาม เกิดจากการเลื่อนขนานตามแนวแกน y ขึ้นด้านบนสามช่องค่ะ ค่ะ และลายดอกแก้วเกิดจากการสะท้อนดังนี้ แถวที่หนึ่งถึงห้าสิบหก หลักที่สามสิบหกถึงหกสิบเก้า เกิดจากการสะท้อนของแถวที่หนึ่งถึงห้าสิบหก หลักที่หนึ่งถึงสามสิบสี่ โดยมีหลักที่สามสิบห้า เป็นแกนสมมาตรค่ะ
ค่ะลายนี้นะคะคือลายหางนกยูงค่ะ หนูจะใช้ทั้งวิธีการสะท้อนและการเลื่อนขนาดในการสร้างผังลายหางนกยูงนะคะ เราจะมาเริ่มจากการเลื่อนขนาดก่อนเลยค่ะ โดยหนูจะเลื่อนขนาดช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ให้เลื่อนขนาดขึ้นไปดังจุดสีขาวๆตรงนี้ค่ะ โดยวิธีการเลื่อนขนาดนะคะ เราก็จะคลิกในช่องที่เราต้องการที่จะเลื่อนขนาดค่ะ เมื่อเราได้แล้วให้เรามาที่การแปลงเลื่อนขนาดค่ะ ให้เราใส่เวกเตอร์ลงไปนะคะ โดยเวกเตอร์ที่หนูจะใช้นั่นก็คือ ห้า ห้า ค่ะ ห้า มาจากการเลื่อนขนานไปตามแนวแกน x ห้า ช่อง และ ห้า มาจากการเลื่อนขนาน ตามแนวแกน y ห้า ช่องค่ะ โดยหนูจะใส่เป็น สอง นะคะ เพราะว่า การเลื่อนขนาดของหนูนั้นหนูเลื่อนจากจากการนับจำนวนช่องค่ะ เพราะว่าช่องของหนูมีความห่างอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ หนูเลยนำ ศูนย์จุดสี่ ไปคูณด้วย ห้า เราจะได้ สอง ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลื่อนขนาดไปเลยค่ะ เมื่อเราเลื่อนขนาดแล้วนะคะ ต่อมาเราจะทำการสะท้อนค่ะ โดยที่เราจะสะท้อนจาก ฝั่ง ขวามือนะคะ มาฝั่งซ้ายมือค่ะ ในการสะท้อนให้เรา เส้นตรงนี้ก่อนค่ะ เพื่อที่เราจะหาจุดกึ่งกลางจะได้สะท้อนได้ค่ะ คลิกไปที่เส้นหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มาที่สร้างจุดกึ่งกลางค่ะ ให้เราเชื่อมระหว่างจุดกึ่งกลางทั้งสองจุดนะคะ เข้าด้วยกันค่ะ เอาเมาส์คลิกที่เส้นสองครั้งค่ะ แล้วก็ครอบ แล้วก็มาที่การแปลง แล้วก็สะท้อนค่ะ เราก็จะได้ตัวลายออกมาครึ่งหนึ่งนะคะ ให้เราลบเส้นออกก่อนค่ะ
ค่ะ เราก็จะนำผังลายที่เราออกแบบด้วยโปรแกรม จี เอส พี มาใช้ในการทอผ้าแพรวาดังนี้ค่ะ
ค่ะลายนี้นะคะก็คือลายหางนกยูงค่ะ วิธีการทอนะคะเราก็จะใช้ไม้นะคะ ในการขีดเส้นด้ายขึ้นลงค่ะ เส้นด้ายที่เราขีดลงนะคะ เราก็จะสอดด้ายที่เป็นสีค่ะ ตามแบบผังลายที่เราออกแบบไว้ค่ะ
พี่โป้คะแล้วลายนี้คือลายอะไรเหรอคะ
ลายดอกแก้วค่ะ
ค่ะสำหรับลายนี้นะคะ คือลายดอกประกายดาวค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวผังลายที่ออกแบบด้วยโปรแกรม จี เอส พี ค่ะ วิธีการทอค่ะ ก็คือให้เราเริ่มใช้สีตามโปรแกรมตัวนี้เลยค่ะ แล้วให้เราทำไปทีละสีค่ะ หนูจะเริ่มจากสีเขียวก่อนค่ะ ค่ะ โดยวิธีเราจะทำนะคะ ให้เราใช้ไม้ในการสอดด้ายทับในเส้นสีแดงในจุดที่เราอยากให้มันเกิดสีค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ทำตามลายที่เราออกแบบไว้ค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้ตามจุดสีเขียวที่เราต้องการแล้วให้เรา สีแล้วก็ สอดสีเข้าไปในไม้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เกี่ยวมันขึ้นมาค่ะ มาดูลายถัดไปนะคะ ลายนี้คือลายอะไรคะ
ลายดาวกระจายค่ะ